ช่วงคุณแม่มือหนึ่ง สนับสนุนโดยผ้าอ้อมเด็กกูน
คุณผู้ชมคะแน่นอนค่ะสิ่งที่คุณแม่ทุกคนปรารถนานะคะก็คือการที่ลูกน้อยมีสุขภาพที่แข็งแรงและพัฒนาการที่สมวัยแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกเคสจะเป็นเช่นนั้นนะคะอย่างแขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณหมอพบความผิดปกติของลูกน้อยของเธอจนต้องได้รับการผ่าตัดใหญ่ในขณะที่มีอายุเพียง6เดือนเท่านั้นเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังจากเจ้าตัวเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะคุณอุ๊คะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนั้นนี่ไม่มีการพบความผิดปกติอะไรในช่วงระหว่างตั้งครรภ์เลยใช่ไหมคะ
อ๋อไม่มีสัญญาณผิดปกติอะไรค่ะ คือเราก็ไปอัลตราซาวด์อะไรปกตินะ ก็คือคุณหมอก็บอกว่าเออหัวใจน้องเต้นปกติดีไม่มีอะไร ถึงกำหนดคลอดก็เราก็ครบ 39 วีคพอดีอะค่ะ
ก็ธรรมดาก็ปกติทั่วไปแล้วทำไมคะถึงมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมีสัญญาณที่ดูไม่ค่อยดีแล้วถึงได้พาน้องกลับไปตรวจกับคุณหมอคะ
ธรรมดา ใช่ค่ะ อืม คือเราเอาน้องกลับไปเลี้ยงที่บ้านอย่างเงี้ยเราก็สังเกตว่าเอ๊ะน้ำหนักน้องไม่ขึ้นเลย
อืม
ทำไมไม่ขึ้นเวลาน้องเล่นหรืออะไรเงี้ยรู้สึกจะตัวเขียวปากเขียวเราก็แบบ
อืม
เริ่มคุยกับคุณหมอแล้วเป็นเพราะอะไรหรือเปล่าคุณหมอก็เลยไปเช็คดูถึงทราบว่าเออเป็นหัวใจรั่วอะไรค่ะ
ค่ะ โอ้แล้วหมายความว่าตัวเขียวนี่คือเห็นสีชัดเลยเหรอคะ
คือจะรอบริมฝีปากเขาอะค่ะจะเขียวชัดเข้มออกมาเลยแบบเวลาดูดนมอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะและน้ำหนักก็ไม่เพิ่มใช่ไหมคะ
น้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นเลยแบบ4 เดือนไปแล้วน้ำหนักก็ยังอยู่แค่4 โลเงี้ยคือผิดปกติละไม่ใช่แล้ว
อืมค่ะแล้วคุณหมอก็เลยตัดสินใจว่าน้องจะต้องได้รับการผ่าตัด
ใช่ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคยังไงก็ต้องผ่าถ้าไม่ผ่าคุณหมอว่าน้องก็อาจจะไปกับจากเราอะไรเงี้ย
คุณหมอก็วินิจฉัยแล้วว่าเป็นโรคหัวใจรั่ว
ค่ะเป็นผนังหัวใจรั่ว
ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะแล้วผ่าตัดก็ไปเป็นไปด้วยดีใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่เป็นไปได้ด้วยดีค่ะ
ซึ่งซินดี้เคยอ่านนะคะว่าโรคหัวใจรั่วเนี่ยใน1,000คนเนี่ยจะเป็นอาจจะเป็นประมาณ8คนใช่ไหมคะถึงแม้ว่าตัวเลขจะน้อยแต่ก็เป็นโรคที่ควรที่จะได้รับการสนใจความสนใจนะคะถ้าเกิดคุณแม่รู้สึกว่าลูกมีความผิดปกติเนี่ยควรที่จะรีบไปปรึกษาคุณหมอดีกว่านะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้น้องแข็งแรงดีแล้ว
ก็ตอนนี้น้องแข็งแรงปกติดีแล้วค่ะก็สบายและโตขึ้นขวบกว่าแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แข็งแรงดีเราก็จะดูแลในเรื่องของการนอนเท่านั้นว่าเวลานอนน้องหายใจสบายไหมนอนปกติไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าน้องนอนแล้วเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาอารมณ์ดีเขาก็จะอารมณ์ดีได้
ค่ะถ้าเกิดคุณแม่ท่านใดนะคะรู้สึกว่าน้องเป็นอาการเหมือนกับที่คุณอุ๊เล่าให้ฟังนะคะเล่นแล้วปากเขียวหรือว่ากินนมแล้วก็น้ำหนักไม่เพิ่มสักทีนะคะควรที่จะให้คุณหมอตรวจจะดีกว่านะคะค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอุ๊เป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์กับเราค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางรายการมี Pocket Book จากสำนักพิมพ์รักลูกบุ๊คส์มอบให้ด้วยค่ะ